ครับผมก็สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mooh Story วันนี้เราจะมาผิดแปลกจากเดิมนะครับ เราคงจะไม่ได้ ทำการรีวิวอาวุธปืนนะครับแต่จะมาบอกเล่าประสบการณ์นะครับในช่วงที่เราเคยไปฝึกภาคป่านะครับที่กาญจนบุรี ขออภัยครับ เคยไปฝึกนะครับภาคหมู่ตอนหมวดนะครับที่กาญจนบุรีนะครับ คือการฝึกหมู่ตอนหมวดเนี่ยจะจัดขึ้นทุกปีนะครับ ปีละครั้งนะครับมีการตรวจสอบ ในการฝึกเนี่ยจะมีภาคที่ตั้งนะครับ แล้วก็มีภาคป่านะครับ เราใช้ชีวิตอยู่ในป่าเป็นเวลาหลายวันเลยนะครับก็จะมีการฝึกการเข้าตีตั้งรับล่นถอยนะครับ แล้วก็มีการฝึกตรวจค้นพิสูจน์ทราบ วัตถุระเบิดต่างๆนะครับแล้วก็ การตรวจค้นผู้ต้องหานะครับการเข้า ปะทะนะครับการเข้าตรวจสอบตึก แล้วก็ฝึก CQB บ้างบางส่วนนะครับ คือระหว่างการฝึกเนี่ยมันมีเรื่องที่ผมไปเจอก็คือเรื่องหนึ่งนะครับช่วงการฝึกไปได้ประมาณสัก ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับเป็นช่วงที่หลังจากผ่านการฝึกอย่างหนักมาแล้วนะครับ เมื่ออยู่ในช่วงการฝึกเนี่ยจะมีการให้เข้าตีในเวลากลางคืนนะครับ คืนแรกที่เราเข้าตีเนี่ยผิดพลาดนะครับจึงต้องทำการถอยร่นกำลังกลับมา ในพื้นที่ตั้งแล้วทำการเข้าตีใหม่นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยรอบแรกจะเสร็จก็ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีการถอยกำลังร่นไปในช่วงเวลาตีสอง เพราะว่าผู้ตรวจสอบเนี่ยเขาแจ้งว่าไม่ผ่าน ก็ถอยร่นกลับไปนะครับแล้วก็ทำการ เข้าตีใหม่นะครับ ช่วงประมาณเกือบตีสามนะครับวันนั้นเราฝึกกันตั้งแต่กลางคืนยันเช้าเลยนะครับ ก็เข้าตีใหม่เข้าตีเสร็จในช่วงเวลาประมาณตีห้านะครับ พอเราเข้าตีเสร็จเรียบร้อยผ่านการฝึกทดสอบทุกอย่างก็ได้พักกันนะครับ ได้พักเนี่ยช่วงเวลากลางวันก็มีการรับอาหารทำอาหารอะไรทุกอย่างเนี่ยปกตินะครับ พอมาถึงช่วงกลางคืน พอไม่มีการฝึกเราก็มีการแอบสังสรรค์กันนะครับคือเขาจะมีรถ PX เนี่ยเขาเรียกรถ PX เพราะว่าเป็น PX เคลื่อนที่นะครับเป็นรถกระบะเนี่ยใส่อาหารใส่ของทุกอย่างไปรถนะครับ อาหารเครื่องดื่มแม้แต่เครื่องดื่มสุรานะครับก็แอบใส่ไปรถเหมือนกันนะครับเราก็จะไปแอบซื้อมาอย่าทำตามนะครับเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ <laughs> ก็ไปแอบซื้อมาผมก็มาให้รุ่นน้องกินนะครับแล้วก็มีการนั่งกินกับเพื่อนบ้างนะครับ หลังจากดื่มกันแล้วก็ไม่ได้เมามากนะเพราะว่าเราต้องตื่นตัวตลอดนะครับเผื่อมีการวิทยุมาแจ้งว่าจะมีการฝึกในครั้งต่อไปในกลางคืนอะไรอย่างนี้นะครับมีการลาดตระเวนนะครับก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะก็มีการดื่มกันนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้เมาหรือว่าอะไรก็คือยังรู้ตัวกันหมดทุกคนนะครับ มาถึงช่วงเวลาประมาณ ตีหนึ่งนะครับก็เริ่มแยกย้ายกันเข้านอนนะครับตอนนั้นเนี่ย จุดที่เราไปนอนเนี่ย เราไปนอนในป่าไผ่นะครับเป็นป่าไผ่ สภาพพื้นดินของมันอ่ะค่อนข้างชื้นๆหน่อยไม่ได้แห้งกรังหรือดินแข็งเลยนะครับชื้นๆหน่อย ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ว่าจะนอนที่ไหนยังไงก็จะไม่นอนพื้นนะครับ เพราะว่ากลัวพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันจะเข้ามา ตัวผมเอง ก็จะเอาเปไปด้วยนะครับจะผูกเปนอนตลอดนะครับจะผูกเปนอนตลอด พอเราผูกเปเนี่ยผมก็ไปผูกกับ กอไผ่ใหญ่มากนะกอไผ่ใหญ่มากกอใหญ่มาก ก็ผูกกับกอนั้นอะไปอีกกอหนึ่ง ระยะห่างของกอเนี่ยประมาณ4 เมตรนะครับก็ลากเชือกผูกไว้ ไม่เกิน4 เมตรผม มาลากเชือกผูกเรียบร้อยลองนั่งดูแล้วโอเค ลอยจากพื้นนะครับไม่ได้หย่อนไปโดนพื้นหรือว่าอะไรนะครับ ก่อนจะสวดเนี่ยก็มีทำการสวดมนต์ทุกครั้งนะครับเราจะสวดมนต์ผมจะสวดมนต์ทุกครั้งเพราะไปผิดที่นะผิดทาง ก็ นอนโอ้โหเล่าแล้วขนลุกเลยนอนนะครับ นอนไปได้ ไม่ถึง20 นาทีนะครับ ก็มีมันรู้สึกแปลกๆนะครับ บริเวณท้องเปนะครับ ก็คือโอ้โหเนี่ยขนลุกจริงๆครับคือตอนแรกอ่ะผมจำความรู้สึกนั้นได้ดีเลย เนี่ย ขนลุกเลยนะครับเล่าแล้วขนลุกเลย <laughs> เรื่องนี้ผมจำได้ติดตาเลยเพราะผมเห็นจะๆเลยคือตอนแรกเนี่ย ผมนอนบนเปใช่ไหมครับผูกเปนอนความรู้สึกแรกที่มันเข้ามาหลังจากนอนไปได้ประมาณ20 นาทีเนี่ย มันมีลมเนี่ยผ่านใต้เปเย็นแบบเย็นมาก เย็นเยือกเลยแหละคือเย็นวูบวูบไปนะครับ วูบไปแล้ววูบหนึ่งผมสะดุ้ง แต่ก็ยังคิดว่าไม่มีอะไรก็แค่ลมผ่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันแปลกๆคืนนั้นเป็นคืนที่ นี่ขนลุกนะครับ คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบมากเงียบจนแบบว่า คือมันเงียบผิดปกติอะ เวลาทุกคนแล้วทุกคนก็นอนโดยที่ไม่มีเสียงเงียบหรือนั่งคุยกันนะเงียบมาก พอดับไฟทุกอย่างเราไม่เห็นอะไรเลย นะครับ ลมวูบแรกผ่านไปแล้ว ผมก็พยายามนอนต่อไม่คิดอะไร ขนลุกอีกแล้วนะครับขนลุกอีกแล้วนะครับ <laughs> ลมวูบที่สอง มาอีกแล้วผ่านวูบ ตัวผมเองก็เฮ้ย มันไม่ปกติแล้ว แล้วก็บอกตัวเองเลยว่า ถ้าหากมีวูบที่สามความเย็นเยือกแบบนี้มันผ่านมาอีกเนี่ย ผมก็จะขอย้ายที่ ไปนอนจุดอื่นเพราะมันมีจุดหนึ่งที่เพื่อนผมมาผูกเปนอนอยู่ห่างจากผมเยื้องๆกันมองเห็นกันนะครับเยื้องๆกัน ผมก็กะว่าถ้ามีอะไรทีหนึ่งผมจะผูกเพื่อเอาเปนอนติดกันผูกให้เปมันติดกันเลยแล้วนอนเนี่ยเอาไหล่ติดกันนะครับ ก็ หลับต่อ ไม่ถึง5 นาทีเลยวูบที่สามมาผมลุกขึ้นเลย พอจังหวะมันลุกขึ้นนั่งเนี่ยจากนอนลุกขึ้นนั่งอ่ะกอไผ่นะครับกอไผ่ที่ผูกเนี่ย มันเอ็นตัวแต่ไม่ได้ล้มนะครับคืออยู่ดีมันก็เอ็นตัวต้นกอไผ่ทั้งหมดเอ็น ออกมาเนี่ย ผมก็ว่าโหแม่งกอไผ่แม่งแข็งขนาดมันรากมันฝังแน่นมากนะมันยังสามารถเอ็นอยู่ดีมันก็เอ็นตัวมาได้นะครับ ผมก็เลยแก้เชือกเปทั้งหมด ไปผูกเปกับเพื่อนนะครับผูกติดกัน นะครับผูกติดกันเลย ต้นไม้ก็อยู่คู่กันนะครับผูกติดกัน ไหล่เนี่ยติดไหล่เพื่อนเพื่อนผมมันผิดสังเกตแล้วมันก็หันมาถามผมว่ามึงเป็นอะไร เพื่อนผมในชื่อดี มันถามว่ามึงเป็นอะไรผมก็บอกไม่ได้เป็นอะไร แต่ มันดูสีหน้าผมอะซีดเลยตอนนั้นอะเพราะเจอของจริงครับ ผมก็เลย <laughs> นอนติดกันมันนี่แหละ เสร็จแล้วผมก็นอนแล้วก็ผมว่ากะว่าไม่มีอะไรแล้วคือไม่ย้ายออกมาจากที่ของเขาแล้วนะอะไรเงี้ยเราน่าจะไม่เจออะไรแล้วนะ จังหวะที่ผมหัน คือนอนเนี่ยแล้วก็หันหน้าไปทางซ้ายนะเพราะว่าหันหน้าไปทางหันหน้าไปทางขวาถ้าหันหน้าไปทางซ้ายเจอเพื่อนผมนะครับผมก็เลยหันไปทางขวานะครับหันออกไปทาง ด้านล่างของผมเนี่ยจะมี เพื่อนนอนกันอยู่นะครับแล้วก็มีรุ่นน้องนอนกันอยู่เป็นชุดยิงชุดยิงหนึ่งครับเป็นชุดยิงชุดยิงหนึ่งนอนอยู่ด้วยกันนะครับนอนที่พื้นประมาณ 3-4 คนนะครับ ผมก็ เห็นแล้วแหละมันนอนอยู่ ก็เลยหันไปพอหันไปเสร็จปุ๊บจังหวะว่าหันไปเนี่ย หน้าผมเนี่ยไปเจอหน้าผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นใครไม่รู้นะครับ ไม่รู้จักเลยดำมืดดวงตาเนี่ยสีแดงนะครับหันมามองหน้าเรานะครับ แล้วผมก็เลยสะดุ้งเลย กระโดดออกพอกระโดดออกปุ๊บพยายามมองอีกทีนึงไม่เห็นแล้วเขาไม่อยู่แล้ว ผมเก็บโอ้โหเนี่ยเขาเล่าแล้วขนลุกเลยผมยังจำความรู้สึกนั้นได้ผมก็ กระโดดไปนอนกับคนที่อยู่ข้างล่างนะครับไอ้เปเนี่ยมาเก็บตอนเช้าเลยกูไม่เอาอะไรแล้วกูมาเก็บตอนเช้า ผมก็ลงไปนอนเพื่อนที่อยู่ข้างล่าง แล้วจังหวะที่ผมลุกกระโดดลงมานอนเนี่ย ไอ้ดีเพื่อนข้างๆผมเนี่ยมันเห็นแล้ว ว่าผมมีอาการแปลกๆผมไปถึงปุ๊บผมไม่มีอะไรเลยนะเพราะของทุกอย่างมันอยู่กับเป ผ้าที่เอามาห่มหรือว่าอะไรผมก็ใช้เปลห่มนะครับผมใช้เปลห่มเวลานอนนะครับ แล้วมีผ้าผืนบางๆผืนหนึ่งนะครับ ก็คือ ไม่ได้หยิบอะไรเลยกระโดดลงไปนอนแล้วเอาผ้ากาวชีตเขาเรียกผ้ากาวชีตก็คือผ้าที่ใช้ปูนอนเนี่ยมาห่มตัวเราแทนนะครับ ดึงมาห่ม พอดึงมาห่มเนี่ย ไม่ถึง 5 นาที ไอดีกระโดดมานอนต่อผมเลย ไอดีกระโดดมานอนต่อผมแล้วและหันมองหน้าผมแล้วก็บอกไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยด่าผมเลยนะครับ ผมก็ไม่พูดอะไรผมก็นอน นอนเสร็จไม่มีจังหวะพีคกว่านั้นอีก ก็คือนอนอยู่เนี่ยผมกลัวมากๆยอมรับความรู้สึกนั้นเลยว่ากลัวมากๆโหขัดจังหวะเนี่ยกำลังเล่าอยู่เลย ผมกลัวมากๆนะครับกลัวมากๆแล้วก็ เราก็พยายามแบบตั้งสติ เอาผ้ากาวชีตเนี่ยคลุมหัวเลยนะครับนอนแล้วก็คลุมหัวขดอยู่อย่างนี้เลยจำด้วยว่าสั่นด้วย เสร็จแล้วปุ๊บพอผมมานอน นะครับที่เพื่อนแล้วผมเอาผ้ากาวชีตคลุมไว้เนี่ย ไอ้จังหวะเพื่อนแม่งก็ทะลึ่งนะครับ มันเอาตีนเนี่ย ขีบผ้ากาวชีตพวกผมออกนะครับก็คือมันนอนอยู่แล้วมัน ตกใจเลย ตกใจมาต่อครับ คือจังหวะที่ผมนอนอยู่นะครับ เอาผ้ากาวชีตคลุมไว้อยู่เนี่ย ไอ้เพื่อนแม่งก็ทะลึ่งนะครับ มันเอาตีนเนี่ย ถีบผ้ากาวชีตที่ผมคลุมเนี่ยออกนะครับผมก็ตกใจนึกว่าแม่งมาดึงมีหรือมีใครมาดึงนะครับ พืดหลุดจากมือผมเลยนะผมแทบแบบโหแม่งโคตรกลัวเลยตอนนั้น คือมันพึบแล้วเราก็ <gasps> เลยได้หันไปดูเจอเพื่อนนะครับแต่มันไม่รู้หรอกว่าเราสองคนเนี่ยกับไอดีเนี่ยเจออะไรมาบ้างนะครับ แล้วคืนนั้นก็หลับไปนะครับหลับไปเสร็จแล้วปุ๊บก็ ตอนเช้าตื่นขึ้นมามานั่งคุยกับไอดีสองคน ถามไอดีว่ามึงเจออะไร ไอดีก็พูดเหมือนกันว่าพอมึงลุกออกไปแล้วกูเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงหัวนอนมึง ผมก็บอกกูเห็นก่อนมึงแต่ก่อนนั้นกูมีอาการมาก่อน ทีนี้เราก็เลยไปดูว่าที่เรานอนอ่ะมันนอนตรงไหน สรุปที่ผมไปนอนกันน่ะมันเป็นร่องน้ำเก่าหมดเลยนะครับเป็นร่องน้ำเก่าที่มีต้นไผ่เป็นเกาะเนินขึ้นมา แล้วมันยังแห้งไม่สนิทนะครับมันก็เลยเป็นเหมือนดินเหนียวที่เราบอกว่ามันเป็นดินที่ชื้นๆนะไม่ได้ดินแข็งนะครับ มันกลายเป็นร่องน้ำที่ร่องน้ำไหลผ่านระหว่างต้นไผ่นะครับ แล้ว เท่านั้นยังไม่พอนะครับด้านหลังของมันเนี่ยพอหลุดป่าไผ่เดินพ้นออกไปเนี่ยผมไปเข้าห้องน้ำนะครับ นะคือไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็แค่มีน้ำขวดนะครับถือไปเพื่อไปล้างก้นนะครับ ก็พอกำลังจะถ่ายท้องนะหันไปหลุดเนินที่ผมเดินไปเนี่ย เป็นฮวงซุยทั้งหมดเลยนะครับ เป็นฮวงซุยทั้งหมดยาวเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยด้วยความที่มันเป็นกลางคืนนะครับแล้วมีป่าไผ่บังเราเลยมองไม่เห็นว่าด้านหลังเราจริงๆคือฮวงซุยทั้งหมดนะครับ จากที่ผมปวดท้องอยู่นะครับ หดเลยครับบอกได้คำเดียวแล้วถือน้ำเนี่ยวิ่งกลับเข้าชุดยิงเลยนะครับบอกไม่เอาแล้วกูไม่เข้าแล้ว ความรู้สึกนั้นเรื่องนี้แม่งจำไปอีกนานเลยไอ้ภาคป่าเนี่ยแล้วหลายคนที่ไปก็จะรู้เลยว่าตรงฮวงซุยเนี่ยบางทีถ้าใครพลาดหลุดไปนอนเนี่ยก็อาจจะมีเจอนะครับ และอย่างเราก็ทะลึ่งไปนอนทางร่องน้ำด้วยนะครับเขาบอกว่าร่องน้ำเนี่ยอย่าได้ไปกลางเปนอนพาดผ่านนะครับอย่าได้ไปนอนพาดผ่านพวกร่องน้ำเก่าอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็พลาดไปเข้าป่านะครับใครบอกอะไรให้ทำอะไรเราก็พยายาม รักษากฎระเบียบของเขานะครับป่าก็มีกฎของเขาเหมือนกันนะครับถึงแม้จะเป็นสถานที่ของ ใครก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องรักษา ความเป็นกฎของเขานะครับ อย่างพวกผมเนี่ยเขาเรียกทะลึ่งทะลำเข้าไปนอนนะครับแล้วก็เป็นดื่มสุรากันบ้างนิดหน่อยนะครับอาจจะมีพูดจากันเฮฮากันแล้วก็ ไม่รู้ว่าสถานที่นี้มันคืออะไรนะครับก็เจอกันไปนะครับเช้าตื่นมาพอมีอาหารมาส่งอะไรเรียบร้อยเราก็ต้องทำพิธีนะครับขอโทษขอโพยเขานะครับแล้วก็มีอาหารเนี่ยวางไว้บนใบไม้นะครับให้กับเขานะครับ เพราะว่าเรายังจะต้องทำการฝึกอีกหลายวันนะครับกว่าจะจบการฝึกร่วมการฝึกนั้นแล้วก็ได้กลับมากันนะครับเพราะว่าไปกันเวลาหลายวันมากนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาเล่าให้ฟังแค่นี้ประสบการณ์ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอประสบการณ์ในรูปแบบต่างๆกันซึ่ง หลายๆท่าน ใครมีอะไรที่มาแชร์กันก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมี ปืนมาให้รีวิวและคลิปนี้เป็นคลิปเล่นๆนะครับดูกันเพลินๆก่อนนอนนะครับบางคนอาจจะขำมั่งไม่ขำมั่งหรือว่าเครียดหรือว่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆมาเราจะทำให้ดูอีกทีครับแต่อันนี้มันคือประสบการณ์จริงสิ่งที่ผมเคยเจอจริงๆและผมยังจำติดตัวตลอดนะครับแล้วพูดกี่ครั้งก็ขนลุกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแม่งติดตาเลยนะครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ Mooh Story ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามนะ อย่าลืมกดติดตามนะ